เฮ้ยเอาไม้กวาดมานี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
น่ารักมากเลยเอาแล้วยืนทำอะไรทำไมไม่ช่วยเพื่อนอ่ะ ช่วยเพื่อนสิ
น้อง น้อง
ไม่มีตังค์พี่ผมไม่มีตังค์นะพี่
ครับ น้อ
ผมไม่มีตังค์จริงๆนะพี่ผมไม่มีตังค์จริงๆนะพี่
ง เฮ้ยมาร์คทำอะไรเด็กอ่ะ
ผมไม่มีตังค์จริงๆนะพี่
โอ้มาร์คอย่าทำเด็กดี
น้องเป็นไรเปล่า
ขอก่อน
มันทำอะไรเองเปล่า
ครับเพื่อนๆผมโดนไอ้บอสต่อยมานะครับดูเนี่ยครับอย่าไปเล่นกับมันนะครับมันเป็นเด็กไม่ดีนะครับฝากไว้ให้คิดนะครับสวัสดีครับเพื่อนๆ
ลูกเป็นยังไงไปโดนอะไรมาเนี่ยฮะ ใครทำใครทำหนูเจ็บไหมลูกไปไปโดนที่ไหน ที่โรงเรียนไปเลยงั้นไปหาผอแม่ไม่ยอมอย่างนี้เจ็บนะเนี่ยตายแล้วปากคอบวมหมดเลยไปไปลูกไปไปหาผอต้องจัดการห้องไหนห้องนี้ใช่ไหมลูก ไม่ต้องร้องลูก นี่ใช่ไหมผอคะ เนี่ยค่ะผอเนี่ยค่ะถูกเพื่อนทำค่ะเป็นแผลบวมเลยนะคะเลือดก็ออกนะฉันไม่ยอมนะคะทีเนี้ยลูกฉันน่ะเลี้ยงมาไม่เคยตีไม่เคยดุเลยนะคะยังไงคะต้องจัดการนะคะไม่งั้นนะไอคนที่ทำมาต้องเรียกมาจัดการให้ฉันฉันไม่ยอมค่ะ
ค่ะค่ะผู้ปกครองใจเย็นก่อนนะคะเดี๋ยวผอ
ค่ะ ลูกฉันเจ็บนะคะ
ค่ะเดี๋ยวต้องฟังความจากอีกฝ่ายหนึ่งก่อนนะคะ
ใครลูกอ๋อเด็กคนนี้ใช่ไหมลูกเดี๋ยวจัดการนะคะเดี๋ยวแม่จัดการลูก
คนนี้เหรอ
ใช่ไหมลูก
อ่า เอาบอสเธอไปทำอะไรเขาเนี่ย ไม่ได้ทำแล้วปากเขาจะแตกอย่างนั้นได้ยังไงเขาบอกเธอเป็นคนทำ
เธอนั่นแหละทำเนี่ยฮะเธอไม่ได้มีแผลเห็นไหมหน้าบวมเนี่ย
ทำไมเป็นคนแบบนี้ทำไมทำร้ายร่างกายเพื่อน
รับมาดีๆนะว่าเธอทำ
เอาผู้ปกครองใจเย็นๆค่ะทำไมแค่ทำความผิดเธอยังยอมรับความผิดไม่ได้เลยเหรอ จะไม่ได้ทำได้ยังไงหลักฐานมันฟ้องเนี่ยปากเขาแตกเนี่ย
ทำผิดก็ยอมรับ
ทำผิดไม่ยอมรับผิด
เลี้ยงลูกยังไงเนาะ
เพื่อนปากแตกขนาดนี้แล้ว
ถ้ายังทำนิสัยอย่างนี้อยู่ผอไล่เธอออกเลย
เนี่ยเกเรนักเลง
ไปอยู่เธอจะไปอยู่โรงเรียนไหนเธอก็ไป
เป็นเด็กอย่างนี้ใช้ไม่ได้นะลูกนะ
ไปเลยไปเลยออกไปเลยออกจากโรงเรียนผอไปเลยผอไม่ชอบ
ผอครับขออนุญาตครับ
อ่า ว่าไงลูก
ความจริงแล้วพี่มาเขาเป็นคนเริ่มก่อนครับ
แล้วพูดจริงใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
อ้าวมาร์ค
จริงครับมันเริ่มก่อนครับ
ก็เขาบอกเนี่ยมีพยานเนี่ย
ไม่ทำไม่ได้ทำอ่ะ
ไม่จริงครับไอ้บอสมันเริ่มก่อนครับ
แล้วแน่ใจใช่ไหม อ่ะงั้นเดี๋ยวผอจะไปดูกล้องวงจรปิดว่าความจริงมันเป็นยังไง
หนูโกหกหรือเปล่าโกหกหรือเปล่าฮะยังไง
อ่ะไปค่ะเชิญค่ะผู้ปกครองค่ะ ผู้ปกครองคะผอต้องขอโทษผู้ปกครองจริงๆนะคะที่เข้าใจ
งั้น ไม่มีอะไรแล้วฉันขอตัวนะคะท่านผอฉันขอตัวนะคะลานะคะลานะคะฉันกลับแล้วทำอย่างนี้ได้ยังไงลูกฮะ
ลูกของท่าน ผู้ปกครองผิดนะคะ
ท่านผอจะไม่ไล่ลูกดิฉันออกแล้วใช่ไหมคะ
สีหน้าหมดอย่างนี้
ใช่ค่ะต้องขอโทษด้วยนะคะที่ตัดสินลูกของคุณเร็วเกินไปนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะงั้นดิฉันขอตัวไปตามลูกก่อนนะคะ
ค่ะ
ค่ะท่านผอเห็นพี่บอสไหมลูก
ไอ้มองอยู่ด้านนอกครับ
หนูเป็นอะไรอยู่แม่ขอโทษไม่ร้องนะ
ผมโดนไล่ออกแล้วผมจะได้เรียนไหมครับ
ทุกคนรู้ความจริงหมดแล้วทุกคนผอไม่ไล่ออกแล้วนะทุกคนเข้าใจหนูแล้วนะแม่ขอโทษเดี๋ยวต่อไปแม่จะฟังหนูมากกว่านี้โอเคไหมไหนดูหน้าสิโอ้ดีกันดีกันเดี๋ยวเรากลับไปทำแผลที่บ้านเนาะผอไม่ไล่ออกแล้วเดี๋ยววันนี้เรากลับบ้านกันก่อน
ครับเพื่อนๆที่ผมไลฟ์สดไปก่อนหน้านี้ ความจริงแล้วผมเป็นคนไปทำบอสก่อนเองนะครับ ขอโทษที่ทำให้เพื่อนๆเข้าใจผิดกันนะครับ